สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ยายพาก็จะพามาเก็บบัวอีกแล้ว เป็นวันแรก ที่ยายพา ได้ทำการเพาะก็หลายรอบแล้วแหละ แต่รอบนี้ก็คือเป็นวันแรก เน้น เขาเกิดเน้นไอ ไอ ถัง ใกล้ๆเห็นไหม มา วันนี้เขาก็สั่งสอง สองโล ยายพายังไม่ได้ทำส่งแบบเต็มที่ดอกเพราะว่า บัวตัวนี้มันก็หายาก หัวบัวน่ะหายาก เขาก็สลัดหัวทิ้งไปแล้วเขาเกิดใหม่ถ้าเองจิบเองงมก็โขมันเลย มันไม่มีจ้ะ นี่ลักษณะไอ้ลักษณะหัวบัวที่เพาะหลายรอบแล้วมันเน่า มันจะเป็น เลนๆเราบีบมันจะเลน มันจะนิ่มๆ แล้วข้างในมันก็จะดำ ดำแบบนี้ อันนี้คือเน่าแท้แน่นอน น้ำของยายพาก็ใส ใส มาเราลงมือเก็บกันเลยพี่น้อง การเพาะวัวแดงของยายพาตอน ระยะหลังนี่ก็ไม่ค่อยเจอปัญหาดอกแต่ถ้าที่ยายพาทำคลิปก่อนๆมานะ คือยายพาเจอปัญหามาแล้ว ยายพาผ่านจุดนั้นมาแล้วยายพาก็ ช่วงนี้ยายพาไม่ค่อยมีปัญหาในการบัวแดง มันกรอบมากเลยกรอบ พอเรายกขึ้นเนี่ยมันก็ขาดแล้วที่นี่ตัวนี้มันก็ต้องเราก็ต้อง มาจับเรียง พอเราจับเรียงได้ที่เราก็ ไป เอาไปล้างน้ำเลยถึงยังจะดีถ้าเรา จับเรามาโกงวางไว้มันล้างน้ำยาก เราก็มาล้าง เราก็ล้างขยะ มันจะล้างง่าย ถามว่ามันได้ยากไหมไม่ไม่ได้ยากหรอกแต่ว่ามันก็ทำได้เร็วกว่าที่เรา มาจับของวางไว้เดี๋ยวเราก็ มาล้างที่เดียวไง ขาวๆอวบๆสวยๆเลยจ้า
ลืมกลับบ้านดีกว่า ใช่ยืนนอกเหรอยืนนอกประตูใช่อะไรเขาเปิดประตูเข้าบ้าน ตัวเดียวที่เพิ่งเข้าบ้านไอ้สองตัวนั้นครับยืนอยู่นะ
อันบัวนี่มันจบ
ให้เป็นยังไงล่ะ เดี๋ยวให้ไปดู ให้ดูให้กล้องดู
ดูเพื่อ
หัวเป็นไร
เป็นไรมันเป็นไร มันจะเน่าเลยแต่ว่ามันยังไม่เน่าหมดทุกหัวอืมเลือดตรง
อืม
ส่งตะเกียบเจ้าเดี๋ยวก็ งานไม่ทันมา เราไม่ทัน
อะไรเนี่ย
โอ้
ยาอะไร
ยาวยาว
อ๋อ
สองโมงหลับเนี่ย
สองโลนี่กี่ถังเขาเขาสั่งกี่โล
สะสม ตอนเก็บทำ เอ็ดสิบสองวันพอดีนี่ ไอ้ถ้าสองโลไอ้ถ้าสองโลน่ะมันก็สองถังถ้าสิบสองวันตรงๆนี่เนี่ย
อืม
สองถังแต่ถ้า สิบสามเอ้ยสิบสิบห้าวันก็อยู่จะอยู่ประมาณถังถังหนึ่งก็จะได้ถังครึ่งถังสี่ขีด ถังห้าขีด
มันน้อยเจ็ด
ฮะ
ให้มันได้น้อยเจ็ด
ได้หน่อย มันถังหน่อยเนาะไม่ได้มันก็ได้เพราะจะมีเละ
อืม ขายกี่ถัง
ถังเดียว
อ๋อ ไก่มันกินพวกไม่ตายมึงไก่มันกินพวกไม่ตายมึง ลองฝากกดไลค์ก่อน
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายพา ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ